สวัสดีครับพบกันกับโออีกแล้วนะครับแล้วในวันนี้ครับผมจะมารีวิวเครื่องทำน้ำแข็งแบรนด์เวลคูลเป็นแบรนด์นที่ทำออกมาตอบโจทย์กับกลุ่มคาเฟ่เร้านสเตอร์ลอและก็กลุ่มโรงแรมอย่างมากเลยเพราะว่าเครื่องนี้สามารถทำน้ำแข็งได้อย่างมืออาชีพแล้วก็ใช้งานง่ายรองรับในการใช้งานประหยัดต้นทุนครับรวมถึงสามารถคอนโทรลคุณภาพของน้ำแข็งได้ดีเยี่ยมเลยวันนี้ผมจะอธิบายว่าทั้ง3รุ่นมีดียังไงควรใช้ในไซส์ไหนในการตอบโจทย์ธุรกิจแต่ละแบบครับ เรามาเริ่มจากตัวแรกเลยครับก็คือเป็นเวลคู oo, ขนาด60กิโลกรัมซึ่งเวลคูรุ่นแรกเป็นไซส์ที่ออกแบบมาสําหรับกลุ่มสตาร์เตอร์ใช้ปริมาณน้ําแข็งเนี่ยวันหนึ่งถ้าเกิดทําเครื่องดื่มเนาะประมาณ50แก้วถึง70แก้วต่อวันตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีขนาดที่กระทัดรัดมีขนาดไซซิ่งอยู่ที่ความกว้าง51เซน ความลึก57เซนแล้วก็ความสูงนะครับจะอยู่ที่81เซนเท่านั้นครับตัวเครื่องเนี่ยใช้เป็นแอร์คูลิ่งแล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ข้างในเครื่องสามารถทําความเย็นได้เร็วมากๆมีแผงลังพึ่งครับที่อยู่ข้างในของเครื่องทําน้ําแข็งนะครับสามารถทําน้ําแข็งได้รอบหนึง72ก้อนแล้วแต่ละก้อนเนี่ยครับก็จะมีขนาดของคิวบิกมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจตุรัสเลยครับ ซึ่งขนาดจะอยู่ที่22คูณ22คูณ22มิลซึ่งมันก็จะแบบเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับในตัวนี้แล้วก็ตัวถังเนี่ยครับสามารถเก็บน้ําแข็งได้สูงถึง20กิลกรัมน้ําหนักตัวเครื่องเพียง35กิโกรัมเท่านั้นการติดตั้งก็เป็นอะไรที่ง่ายมากครับแค่เรามีระบบเครื่องกรองน้ํามีจุดน้ําดีต่อเข้าตัวเครื่องแล้วก็มีจุดน้ําทิง้งซึ่งก็จะเป็นน้ําที่มันระบายออกจากการใช้งานหรือน้ําแข็งที่ละลายนี่แหละ ปล่อยออกไปสู่ท่อน้ําเดนครับก็สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายดายเลยซึ่งเครื่องนี้ก็จริงๆเหมาะกับกลุ่มร้านอาหารกลุ่มโรงแรมคาเฟ่รีสอร์ทหรือเป็นลูปท็อปบาร์ค็อกเทลม็อกเทลที่ไม่ได้ใช้ปริมาณน้ำแข็งที่เยอะมาก เป็นช่วงเวลาสั้นๆฉะนั้นเครื่องนี้ก็สามารถที่จะรองรับการขายได้ดีเลยครับในกลุ่มเริ่มต้นเนาะและตัวที่2ครับก็จะเป็นตัวรุ่น100กิโลของเวลคูตัวนี้จะเป็นขนาดกลางและเหมาะกับคนที่มียอดขายเพิ่มขึ้นแล้วก็รองรับความเป็นมืออาชีพซึ่งถ้าเกิดเราประเมินแล้วว่ายอดขายของเราเนี่ยครับอาจจะประมาณเกือบเกือบหนึงแก้วต่อวันผมแนะนําให้เลือกรุ่น2เลยครับเพราะว่าถ้าเกิดผลิตน้อยก็ไม่เป็นไรถ้าผลิตเยอะครับก็สามารถรองรับการใช้งานได้ทันนั่นเองโบซซิ่งของเครื่องครับก็คือจากซ้ายขวา 67เซนจากหน้าไปหลัง67เซนแล้วก็ความสูงอยู่ที่88เซนครับตัวเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น60กิโล100กิโลหรือ160กิโลครับจะมีเหมือนกันเลยก็คือหน้าจอดิสเพ์ซึ่งหน้าจอเนี้ยเราสามารถเห็นสถานะการทํางานได้เลยว่าการผลิตน้ําแข็งต่อรอบใช้ระยะเวลาเท่าไหร่และเครื่องนี้เขาจะมีไฟ LED อยู่ในเครื่องเราสามารถเปิดปิดได้ถ้าเกิดต้องการแสงสว่างเห็นน้ําแข็งได้ชัดเจนมากขึ้นเราก็กดเปิดไฟครับมันก็จะมีไฟ LED สีฟ้า,ฟาหรือถ้าไม่ต้องการก็สามารถปิดได้นั่นเอง และรุ่นขนาดกลางนี้ครับเขาจะเพิ่มไซน้ำแข็ง ให้มีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยก็คือขนาด23มิลคูณ23มิลคูณ23มิลน,นะฮะฉะนั้นทั้ง3ด้านนะฮะกว้างยาวสูงจะมีขนาดเป็นสี่เหลี่ยมคิวบิกเลยแล้วก็เพิ่มความหนามาอีก1มิลเท่านั้นครับตัวเครื่องก็ติดตั้งง่ายเหมือนกับ60กิโลเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันและแผงลังพึ่งในการทําน้ําแข็งของเครื่องนี้ครับก็อยู่ที่รอบละ108้อก้อนซึ่งก็ถือว่ารองรับยอดขายได้ดีแล้วก็ทําได้เร็วด้วยและตัวนี้มีน้ําหนักเครื่องอยู่ที่65กิโลกรมัมแล้วก แบบนี้ได้ถึง50กิโลกรัมเลยครับซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วก็รองรับการทํางานที่มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นนั่นเองและตัวสุดท้ายครับจะเป็นตัวระดับโปรเฟชชั่นอลเลยครับก็คือ160กิโลกรัมและไซซิ่งของเครื่อง160กิโลกรัมครับก็จะมีความใหญ่เลยแหละคือต้องบอกว่าเหมาะกับร้านที่มีทาฟฟิกเยอะมากๆแล้วก็ขายดีมากๆครับซึ่งความกว้างจากซ้ายมาขวาเนี่ยอยู่ที่58ส่วนความลึกจะมีความลึกอยู่ที่68เซนและความสูงครับสูงถึง 1.6เมตร60เซนครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาจะมีตัวจ่ายอยู่ข้างบนและถังพักเนี่ยมันจะใหญ่มากๆซึ่งถังพักของตัวรุ่น160กิโลกรัมเนี่ยครับสามารถเก็บน้ําแข็งได้ถึง100กิโลกรัมซึ่งก็ถือว่าถ้าเกิดลูกค้าแบบพลิกสองร้อยสาแก้วเนี่ยเครื่องนี้ก็สามารถเอาอยู่ได้นั่นเองครับตัวเครื่องสามารถผลิตน้ําแข็งได้เร็วมากมีแผงรังผึ้งสามารถผลิตได้ต่อรอบคือ156ก้อนเลย ถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็ประมาณ3เท่าของเครื่อง60กิโลในการผลิตต่อรออนะครับและตัวรุ่น160กิโลนะครับก็จะมีขนาดของน้ําแข็งที่เท่ากับรุ่น100กิโลก็คือ23มมิลน,นั่นเองเนาะถ้าพูดถึงโดยรวมครับขนาดน้ําแข็งของแต่ละเครื่องครับไม่ว่าจะเป็น 60กิโล100กิโลหรือ160กิโลเนี่ยไม่มีความต่างของขนาดน้ําแข็งอย่างมีนัยสาคัญซึ่งแตกต่างกันเพียง1มิลเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันแค่รอบในการผลิตแตกต่างกันที่ถังพักและก็ตัว100กิโลและก็60กิโลเนี่ยเขาจะมีหน้าจอดิสเพย์ด้วยซึ่งหน้าจอนี้ครับเราสามารถดูโหมดในการทํางานได้เราสามารถดูว่าน้ําแข็งเหลือเวลาการผลิตต่อรอบเนี่ยอีกกี่นาทีแล้วเราสามารถที่จะคํานวณหรือกําหนดปริมาณน้ําแข็งได้ว่าอยากใช้น้ําแข็งเนี่ย มันก้อนเล็กก้อนบางก้อนใหญ่เราสามารถเซตได้จากเวลานั่นเองเนาะแล้วก็เครื่องนี้ครับต้องบอกเลยว่าเวลาที่เราทํางานจริงๆเนี่ยครับเขาจะมีตัวเซ็นเซ,นเซอร์เนี่ยอยู่ในถังถ้าเกิดน้ําแข็งมันผลิตออกมาแล้วมันเติมจนเต็มเนี่ยฮะ เซนเซอร์ S S จะสั่งหยุดการทํางานฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยครับว่ามันจะผลิตจนล้นถังหรือเปล่าซึ่งเซนเซอร์ตัวนี้จะช่วยได้ซึ่งทั้ง3รุ่นเนี่ยก็จะมีเซนเซอร์หมดเลยนะครับเรามาดูในส่วนของต้นทุนกันบ้างดีกว่าว่าค่าไฟของแต่ละรุ่นจะเป็นยังไงบ้างซึ่งกําลังไฟของเครื่อง60กิโลครับจะอยู่ที่530วัตต์ส่วนเครื่อง100กิโลจะอยู่ที่820วัตต์และเครื่อง160กิโลจะมีกําลังไฟอยู่ที่1,300วัตต์ส่วนเรื่องค่าไฟครับพอเรามาคคํานนววณดูแล้ะรับ รุ่น60กิโลเนี่ยจะกินไฟต่อวัน24ชั่วโมงเนี่ยวันละ40บาทเท่านั้นเองส่วนรุ่น100กิโลจะกินไฟอยู่ที่วันละ62บาทแล้วก็รุ่น160กิโลนะครับจะกินไฟเพียงวันละ99บาทเท่านั้นแต่ว่าการคำนวณน,นี้เป็นการคำนวณโดยอ้างอิงจาก24ชั่วโมงที่เครื่องผลิตออกมาแต่ในความเป็นจริงละครับไม่มีร้านไหนครับ ที่มีเครื่องผลิตน้ําแข็งทํางานตลอด24ชั่วโมงโดยไม่ได้พักผมมองว่าค่าไฟมันก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวฉะนั้นครับเครื่องผลิตน้ําแข็งแบรนด์เวลคูทั้ง3รุ่นจึงเป็นเครื่องผลิตน้ําแข็งที่อยู่ในระดับมืออาชีพครับฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่เราแล้วแหละว่าต้องการน้ําแข็งในปริมาณเท่าไหร่ก็สามารถเลือกตามความเหมาะสมได้เลยครับในส่วนตัวผมมองว่าการใช้เครื่องผลิตน้ําแข็งเนี่ยมันดีหลายอย่างเรื่องของหนึ่งนะครับ คุณภาพของรสชาติเครื่องดื่มเราสามารถคอนโทลได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่ย้น้ําแข็งส่งมาจากโรงน้ําแข็งอาจจะมีความหนาความบางหรือความแน่นของน้ําแข็งที่ไม่เท่ากันเวลามาทาเครื่องดื่มเมนูเย็นหรือเมนูปั่นเนี่ยมันอาจจะมีการละลายครับหรือเจือจางที่มากกว่านั่นเองฉะนั้นการใช้เครื่องผลิตน้ําแข็งจึงสามารถคุมคุณภาพได้ดีกว่าข้อที่2ครับก็คือในแง่ของความสะอาดนั่นเองครับแน่นอนว่าการใช้เครื่องน้ําแข็งต้องติดมากับเครื่องกรองอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยเราสามารถคอนโทลคุณภาพของน้ําแข็งแล้วก็ความสะอาดได้เป็นอย่่่างงงดีีขข้ออท3ก็็จะเปนนใแ ความสะดวกนะครับเพราะว่าบางครั้งเวลาเราสั่งน้ําแข็งอาจจะมาส่งไม่ทันใจหรืออาจจะมาส่งไม่ตรงรอบหรือบางพื้นที่เนี่ยรถส่งน้ําแข็งมาเป็นบางวันบางวันก็ไม่มาฉะนั้นการมีเครื่องผลิตเองจึงสะดวกกว่านั่นเองครับข้อที่4ก็เป็นในเรื่องของการคุ้มทุนหรือว่าการประหยัดต้นทุนในการผลิตได้มากกว่าซึ่งแน่นอนว่าพอเราเอามาคํานวณการซื้อน้ําแข็งกระสอบเป็นระยะเวลา1-2ปีกับการติดเครื่องทาน้ําแข็งเองไว้ที่ร้านแล้วก็คอยเปลี่ยนแม้แต่นั้นไส้กรองประหยัดกว่าเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นครับทั้งที่งหํา ห,หลายธุรกิจหลายร้านกาแฟธุรกิจโรงแรมร้านอาหารรีสอร์ทหันมาใช้เครื่องผลิตน้ำแข็งมากขึ้นนั่นเองครับและหากเพื่อนๆคนไหนครับสนใจเครื่องทําน้าแข็งแบรนด์เวลคูครับสามารถมาดูเครื่องจริงได้ที่ World Wi d e Coffee ทุกสาขาใกล้บ้านเลยครับและจะมีทีมช่างทีมขายผู้เชี่ยวชาญยคอยแนะนําการติดตั้งแล้วก็การใช้งานอย่างมืออาชีพแน่นอนแน่นอนว่าเครื่องทำน้ำแข็งหนึ่งเครื่องจะช่วยทาให้ธุรกิจของคุณเป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นเรื่องง่ายมากขึ้นนั่นเองครับ